ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับนะแล้วก็ในเดือนนี้นะครับในเดือนมิถุนาคมเนี่ยจะมีดาวประจำตัวโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ราศีเมถุน นะครับในรอบปีนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดาวพุธโคจรโดดเด่น นะครับแล้วดาวเสาร์ก็จะโคจรพักองศานะครับนะก็จะมีดาวราหูนะครับกับอังคารจะร่วมกันที่เรือนลาภะด้วยในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับเดือนนี้นะครับ นะผมจะเจาะไปเลยในเรื่องของการงานนะครับการงานคุณนะครับจะเกิดเครดิตในวงการในวงงานนะครับมีความน่าเชื่อถือในกิจกรรมต่างๆได้โอกาสในการป้อนงานจากผู้ใหญ่นะครับหรือมีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือมีผู้ใหญ่มาให้คำปรึกษาเรื่องงานนะครับมาป้อนงานมาให้โอกาสให้ความไว้วางใจให้ความเชื่อมั่น นะครับมุมมองของดวงชะตาเนี่ยมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีโอกาสและจังหวะที่ดีในการดำเนินงานต่างๆแน่นอนการบางท่านจะเซตระบบใหม่หรือระบบใหม่ นะมีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็ได้นะเป็นช่วงดวงชะตาที่คุณจะมีโอกาสที่ดีในการดำเนินไปแห่งชีวิตแน่นอน นะในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นช่วงที่ดีนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนสำหรับท่านใดที่อึดอัดมานานนะครับในช่วงจังหวะนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดวงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่โหมดที่ดีนะครับดาวหลายดวงเริ่มโคจรดีอย่างดาวร้ายๆอย่างดาวพระเสาร์ก็จะโคจรพักองศาแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะครับการเงินการทองนะครับอาจจะยังมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีเรื่องให้เสียเงินมีเรื่องให้ บัตรการเงินเนี่ยนะครับมันถูกเบียนออกไปนะครับนะมีรายจ่ายต่างๆที่ไม่อยากจ่ายแต่ก็ต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับมีสิ่งมาลิดรอนเงินลิดรอนทรัพย์นะลิดรอนดวงชะตานะครับในเรื่องของการเงินก็ต้องจัดสรรการเงินให้ดีบางท่านมีหนี้เก่าๆหรือมีรายจ่ายใหม่ๆก็ว่ากันไปแต่มันเป็นภาษาดาวว่าการเงินยังมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ มันยังรวมไปถึงว่าในช่วงจังหวะนี้นะครับนะบางท่านจะมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่นอน ย้ายบ้าน หรือซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงยวดยานพาหนะหรือมียวดยานพาหนะนั้นนะครับพังเสียหายมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องมีปากเสียงกับญาติพี่น้องนะครับมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนนะครับก็ได้โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนไปจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับจะต้องระวังการมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือมีญาติพี่น้องเข้ามาขอความช่วยเหลือในบางสิ่งหรือมีปากเสียงกันมีเหตุการณ์ที่พูดไม่ดีใส่กันหรือว่า มันรวมไปถึงว่าบางท่านจะมีเหตุการณ์ให้มีการโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์หรือว่า ปรับปรุงที่อยู่อาศัยร้านสำนักงานก็ได้นะครับถ้ามีแผนตรงนี้ก็จะดีหน่อยนะครับแล้วก็ต้องระวังสุขภาพการเจ็บป่วยบางทีจะมีภาวะเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้าง ก็ระวังการเจ็บป่วยปัญหาสุขภาพ นะครับหรือความคิดต่างๆคนคิดบวกจะมี คือในดวงเนี่ยบอกว่าถ้าคิดลบก็จะมีบางสิ่งดึงให้เราเป็นบวกมากขึ้นนะครับนะดาวร้ายๆก็พักองศาแล้วนะครับนะก็น่าจะมีมุมที่ดีในการดำเนินงานในการจัดการทางการเงินในการจัดระเบียบทางการเงินนะครับต่างๆนะครับเข้ามา เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับเป็นช่วงดวงชะตา นะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับคุณยังเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะบางท่านเนี่ยเงินยังเข้าขาดเงินยังได้เงินนะครับยังมีโอกาสที่ดีทางการเงินการเข้าหาเพศตรงข้ามการเข้าพบปะนะครับกับผู้อื่นนะครับยังก่อความไว้วางใจหรืออยากมีคนอยากเข้าหาอยากสัมพันธ์คุณ มันยังแปลว่าคุณจะได้ ของที่พึงพอใจทางจิตเข้ามานะครับได้ของพอใจได้คุยกับคนพอใจได้คุยกับคนที่พึงพอใจ นะได้ลาภปากหรือมีโอกาสที่จะ มีลาภผลต่างๆเข้ามานะครับเป็นช่วงดวงชะตาที่ท่านใดที่มีบุตรบริวารเนี่ยนะครับก็จะได้โชคจากบุตรบริวารหรือทำบุญเกี่ยวกับเด็กกับสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเกิดลาภผลเกิดผลประโยชน์ต่างๆในช่วงหนึ่งถึงวันที่สิบเก้านะครับยังเป็นช่วงที่ดีนะครับในการหยิบจับทำสิ่งต่างๆ แต่ต้องบอกว่า ให้ระวังการนัดหมายเงื่อนไขสัญญาเอกสารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่ามีคนผิดสัญญากับคุณอยู่นะครับหรือว่ามันจะต้องระวังในเรื่องของใบอนุญาตเอกสารต่างๆหรือเรื่องจุกจิกใจเกิดขึ้นอยู่นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องระวังตรงนี้นะครับแต่ในดวงเนี่ย กลางๆเดือนไปเนี่ยนะครับไปจนถึงปลายเดือนจะมีโอกาสเดินทางไกลมีการเดินทางไกลมีการจรลีมีเพื่อนเก่าติดต่อมานะครับมีเพื่อน ติดต่อมาขอคำปรึกษาหรือมาขอความช่วยเหลือหรือได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่หรือมีคนมีสีติดต่อมามีคนมีขั้นมีตำแหน่ง นะมีคนอาวุโสกว่านะครับเข้ามาติดต่อเพื่ออยากจะเข้ามาติดต่องานเพื่อสานสัมพันธ์บางอย่างหรือว่าเพื่อมาติดต่อเพื่ออยากให้คุณช่วยเหลือบางอย่างหรือว่าเข้าจะมีคนจะมีเหตุการณ์ให้คุณไปสถานที่ราชการก็ได้นะครับบางท่านจะ ในช่วง ประมาณวันที่สิบห้าเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยมันเป็นช่วงลีลาจังหวะชีวิตเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับเป็นจังหวะที่คุณเนี่ย อาจจะมีคนรู้จักในกิจกรรมต่างๆที่คุณดำเนินไปมากขึ้นเครดิตชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆก็จะมีโอกาสเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่จะมีการเดินทางไกล นะครับหรือมันน่าแปลกว่าในช่วงเดือนนี้จะเป็นที่น่าแปลกว่าจะมีคนอยากเข้าหาคุณ นะครับจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นหรือจะมีคนอยากเข้าหาคุณนะ นะครับนะให้ทำตัวน่ารักน่ารักหน่อยนะมีคนอยากเข้าหาแน่นอนในช่วงนี้เพราะว่าดวงดาวนั้นดึงดูดผู้คนให้เข้าหาไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะครับชาวลัคนาราศีเมถุน อิทธิพลของดวงดาวนะครับ หลัง ยี่สิบหก ไปนะครับ นะในดวงเนี่ยท่านใดที่รอการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยนะครับก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยนะครับในดวงดาวเนี่ยบอกว่าจะมีโอกาสทางการงานเกิดโปรเจกต์เกิด connection ใหม่เกิดเครือข่ายใหม่หรือมีมิตรภาพใหม่หรือมีมิตรภาพเกิดขึ้นมีคนติดต่อเข้ามาช่วยเหลือในกิจกรรมบางสิ่งบางท่านจะมีการจัดการเอกสารหรือรวมไปถึงว่าคุณจะได้วิชาการได้องค์ความรู้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีการพัฒนาต่อยอดทางด้านปัญญา นะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองได้ศึกษาในสิ่งใหม่ๆหรือศาสตร์ใหม่ๆหรือว่าองค์ประกอบต่างๆมันมีเหตุการณ์ให้คุณต้องพัฒนาระบบพัฒนากระบวนการทำงานหรือเปลี่ยนแปลงระบบบางสิ่งเกิดขึ้น โชคลาภนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะมาจาก เป็นเลขที่เกี่ยวพันกับ ในช่วงต้นเดือนนะ นะครับ อาจจะเป็นเลขเกี่ยวกับบุตรบริวารเลขเกี่ยวกับตัวคุณเลขเกี่ยวข้องกับบ้านรถยวดยานพาหนะ นะครับเลขบ้านเลขรถให้โชคนะครับแล้วก็มันจะแปลว่าจะมีโอกาสที่จะ มีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานคุณมีคนมาจ้องจับผิดคุณนะครับหรือมีคนเอางานบางอย่างมาป้อนให้คุณทำไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่างานบางงานคุณเสียหายคุณชะลอตัวนะ คุณจะมีความผิดพลาดผิดหวังบางอย่างทางการงานหรือกิจกรรมบางสิ่งเกิดขึ้นนะถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือบุกเบิกสิ่งต่างๆนะครับคุณในช่วงนี้ต้องบุกเบิกมีมุมที่จะบุกเบิกนะบางท่านจะเกิดลาภผลทางการงานเกิดรายได้พิเศษมีช่องรับเงินเพิ่ม นะหรือว่าท่านใดที่มีรายได้พิเศษนะมีโอกาสทำเงินได้มากขึ้นนะครับก่อเกิดลาภผลบางสิ่งทางด้านของการเงินท่านจะได้โชคจากต่างเพศโชคจากเพศตรงข้ามเช่นมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์จากต่างเพศรวมไปถึงว่าจะมีเพศตรงข้ามเจ็บป่วยนะครับหรือมีโอกาสท่านใดที่มีคู่นะครับคู่คุณอาจจะมีอวัยวะบางส่วนของคุณเขาชำรุดหรือคู่ของคุณเขาจะโฟกัสเรื่องงานหรือโฟกัสปัญหาชีวิตหรือพยายามแก้ปัญหาในสิ่งต่างๆของเขาหรือว่าคู่ของคุณเนี่ย นะครับ เขากับคุณเนี่ยถ้ามีโปรเจกต์ร่วมมีกิจกรรมในการบุกเบิกสิ่งต่างร่วมกันจะก่อเกิดสิ่งที่ดีแต่ระวังคู่ของคุณจ้องจับผิดหรือเขาแข็งข้อแรงใส่คุณอยู่ นะครับบางท่านยังเกิดสัมพันธ์ลับๆนะครับหรือมีรักเข้ามาทางงานหรือเกิดกิจกรรมบางอย่างนะครับร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะให้ผลสำเร็จดีมีหนึ่งความเชื่อ หากท่านเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีคิดว่าดวงชะตาไม่ค่อยดี หรือดวงดีแล้วนะครับอยากทำให้ดวงดีขึ้นนะครับ นะบางท่านเนี่ยมีปัญหาการงานมีปัญหาการเงินมีปัญหาความรักนะครับมีปัญหาชีวิตมีปัญหาสุขภาพนะครับหรือโดนขโมยของหรือโดนโกงโดนหักหลังนะครับมีสิ่งหนึ่งนะครับที่จะปกป้องคุ้มครองดวงชะตาท่านก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยในโบราณนะครับในการเก่านะครับก็จะมียันโบราณนะครับนะ ยันหนึ่งชื่อว่าดวงพิชัยสงครามนะครับเพิ่มทั้งอำนาจวาสนาเป็นราบยศสกการะนะครับให้กับบรรดาอำมาตย์นะครับแม่ทัพนายกองรวมไปถึงพระที่มีสมณศักดิ์สูงนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับก็จะมีพระโบราณอาจารย์ท่านแต่งคาถาหนึ่งขึ้นชื่อว่าอิติปิโสรัตนมารานะครับนะครับซึ่งคาถาอิติปิโสรัตนมาราเนี่ยนะครับนะเขาจะเอามาล้อมรอบปกปักคุ้มครองดวงชะตาเรานะครับก็คือว่าเราจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของเราเนี่ยนะครับมาเสริมดวงมาบูชานะครับเราจะเขียนอักขระยันโบราณล้อมรอบเป็นอิติปิโสรัตนมาลาแล้วก็จะมีคาถาพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ล้อมรอบดวงชะตานะครับแล้วก็จะมีอุณาโลมเป็นยันโบราณนะแล้วมีอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบดวงชะตามีการคำนวณดวงชนสา ดวงชะตาของท่านดวงชนสาของท่านนะครับจะปรากฏในยันนะทั้งหลักอินทพาตบัตจันทร์หลักการคำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงตรงนี้ก็จะปรากฏในยันนะครับ นั้นเมื่อปรากฏในยันแล้วนะครับเราก็นำไปสวดบูชานะครับก็เป็นการเสริมอุ้มชูหนุนดวงชะตาทุกด้านเพราะว่าดวงดาวขณะเกิดเป็นตัวบ่งบอกถึงวิถีความเป็นไป จะรวยจะยากจนนะครับฉะนั้นเราเราสวดเนี่ยจะถูกพุทธคุณธรรมคุณอุ้มไว้ฉะนั้นท่านใดอยากได้ดวงยันพิชัยสงครามสวยๆแบบนี้นะนี่ผมเขียนให้แฟนคลับนะครับก็มีสั่งเข้ามาจำนวนมากนะครับนะท่านใดอยากบูชาไปสวดนะครับจะได้ คู่มือแบบนี้ด้วยนะครับนะก็สนใจก็ทักไปที่ ไลน์ worayano worayano หนึ่งหรือ worayano สองเป็นงานเขียนด้วยลายมือทั้งหมดนะครับมีการลงอักขระมีการลงพิธีนะครับไม่ใช่งานปริ้นวันนี้สวัสดีครับ